คีทู
สวัสดีกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่อยู่กับผมเอ่อ BoatKrab กับสกอตสกอตตี้นะฮะผม <laughs> อะไรเราอยู่กันในเกม part Portal กับ part ที่สองกันแล้วนะครับผม โอเค
พาร์ท
ใหญ่และเล
อันนี้ไปไหน
ใหญ่ พี่เอา
โบลองเข้าไปดูดิ
เอ่อกับ chapter เอ้ย ประตูที่สองฮะ ใหญ่และเร็ว <laughs> ใหญ่
ไหนเร็ว
ก็มันเขียน เอาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ดูมันเขียน
ใหญ่และเร็ว
<laughs> ซอยทีที
กรุณาดำเนินแค่
ซอยทีที
เขาบอกเขามาแยกชิ้นส่วน
โอ้ โอเค เรา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
โดนแยกตลอด
เริ่ม เอออ่า ทีนี้หน้าที่พี่ก๊อตมา
ฮะ
ครับผม อะไร บทชื่ออะไรนะพีบอดี้ใช่ไหม
Waiting for your partner ขึ้นไป
พี่ก๊อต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 ชื่ออะไรนะ พี่ก๊อต
ฮะ
ตัวตัวพี่ก๊อตชื่ออะไรนะ
ชื่อ แอดอะไรแอดทอนอะไรนั่นน่ะสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ
เออเอาไปยังไงอะ
ข้างบน ยิงบน
อ๋อ
ไปข้างบนเออ
ฮือจืบนาน แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
แล้วยังไง
เอเป็นไงเป็นไงนี่โบทโดดผิด
เดี๋ยว หนึ่งสองสามไว้
อ๋อเป็นไง
ตาโบ๊ทมั่ง
งั้นเดี๋ยวโบทก็คอยยิงให้พี่
ยิงแล้ว
โบทยิงตรงนี้แล้วยิง
ยิง ยิงแล้ว โอเค โอ้ทีมเวิร์คของแท้เลย
ยากกว่านี้มีอีกไหม
ใช่
เนี่ยมันเป็นรูปคนอย่างเงี้ยแต่เป็นสีดำ
ฮะ
ไอ้รูปตอนโดด
เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน อุ้ย
ว้าว
อะไรอ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ ขึ้นไป
โบท
ห่วย
ไปไหนอ่ะเนี่ย
ไป ไปข้างบน เอา
เออ
อ๋อ เดี๋ยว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  เดี๋ยวต้องเช็คก่อนแป๊บนึง
เออ
เอ่อ ถ้าเอาบอลเราต้อง อ๋อ get ละ get ละ
อ๋อนี่ไง
get ละ
โบทโบทขึ้นไปโบทขึ้นไปข้างบน
เออ
เออ
แล้วโบทจะยิงตรงนี้
แล้วโบทนี่แล้วโบทลงมาตรงนี้
ไม่ยิงตรงนี้ก่อน ยิงตรงนี้ก่อน โบทจะต้องยิงตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวดิโบทมาตรงนี้ก่อนโบทมาตรงนี้ก่อนอยากรู้ว่าตรงนี้มันทางไปไหน
โอเค เอ้ยกดดิ โอ้ย อะไร
เอาไปผิด
โอ
ไปขอ้โทษขอโทษ
เอา
เอาโบทบอกให้ยิงตรงนั้น
เอา
นี่ขึ้นโบทขึ้นไปข้างบนแล้วโบทก็โดดมาตรงนี้
แล้วพี่จะ ยิงทำเผือกอะไรเล่า
เอาถ้าไม่ยิงแล้วโบทจะไปยังไง
ไม่ พี่ไปยิงตรงอื่นน่ะ
ไม่ได้ยิงตรง
เอออย่างนั้นแหละ ห่วย ห่วย เกิดการเกียง
ไม่
สนุกไหม เฮ้ยอันนี้อะไร
ได้อยู่
อ๋อพี่
ขอไปดิขอไป
พี่ต้องไปกดตรงนู้นแล้วอ่ะ นั่นไปกดตรงนอนอ่ะ
ยิง โบทยิงตรงนี้ แล้วโบทก็ยิงตรงเนี้ย
บดยิงตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย
ยิงตรงนี้
บดถึงไหมล่ะนั่นอ่ะ
ก็ลงไปก่อน
เอ้าแล้วบดจะขึ้นยังไงอ่ะเออง้นพี่ก๊อตก็ต้องไปก่อน
โดดลงเลยัเดี๋ยวพี่ยิงไอ้ตรงนี้ให้ใหม่
นี่แล้วบดยิงทางนี้ไป
ว้าวเนี่ยเป็นไง
โอเค แล้วพี่ก๊อตมา
เออแล้วไปตรง
ได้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 
ขึ้นไป
ขึ้นไปก่อนโอเค
โอเค
พี่ก๊อตเออ
นี้แล้วก็อ้าว
ตรงนี้
โบทต้องยิงเอง
<laughs> อือเอ้ยอ่ะโอเค
เนี่ย
ไง ง่ายๆ เอา หน้า
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle.
ทีมเวิร์ ก
You should be very...
วิ่ง
Oh wait, that's right, you're not humans. I cannot say praise.
นั่งขีด
You have no idea how tiring it is to praise someone for
<laughs>
กด E รัวๆดิปืนใส่
placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to
หัว
ไม่ใส่เลย
exactly fit an edgeless safety cube.
ของพี่ ใส่ อ่านอยู่ปะ
อัดอยู่อัดอยู่อ้าวห่วย
โบทชื่อพีบอดี้
<laughs>
พี่ชื่ออะไรวะ
ชื่อบทจำง่ายมาก เขาบอกว่าห้ามละ
ห้ามล้างมือ
ห้ามล้างมือ เขาบอกห้ามล้างมือกับเล่นน้ำได้แล้วก็วาร์ปได้นะ
ไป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 เขาบอกเล่นน้ำได้
ไปเล่นไปเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าสังเกตอะไรบางอย่างวะพี่ลองตกตกตายใหม่ดิ
ฮะ
ตกลงไปตายใหม่ดิ เอ้ยทำไมว่าเห็นตอนแรกไม่เหมือนชูนิ้วนะ คือบอกเยี่ยมอะไรเงี้ย
สะบัดสะบัดสะบัดแล้ว
อ๋อแม่งไม่ได้ชูอะ แล้วหนีอะไร
ถ้าเกมแม่งนับจำนวนตายของพี่นี่พี่ว่าพี่ตายไปก่อน
โอเค พี่อันนี้อะไร
โบทไปก่อนเลยพี่ไปก่อน
โบไปก่อน
นะ
<laughs> โบไปก่อน
ไป
เอานะ
เลย
เดี๋ยวนึง
จะก้มโก่งตูดทำไมอย่าโบทกดแท็บดูดิ
นะ
โบทกด control ใหม่เมื่อกี้
<laughs>
นะ อ้าวแปะ
โอ้จูโอ้ย
แกโคตรโฉก
แง่กาก
เนี่ย ยิง เออนี่แหละตรง หนึ่งสองสามมาเลย
อึ๊บ
ยิงดิ
ว้าว
แบะ
โอ้ย โอ้ยพี่ดูท่าตก
Every time you fail, it's a
ทุกครั้ง
เราไปดูใน คลิปไม่เป็นไร
ที่ไม่ผ่านมันทำให้นกนกถง
Like nothing happened.
นึกถึงว่ามันจะเป็นยังไงอีกต่อไป
ไปดิ
ห่วย
โดดเหยียบหัวกันได้ปะ
ไหนลองดู
control ดิกดนั่งดิกดนั่ง ไม่ได้เอาแล้วพี่อ่ะได้ข่าวว่าพี่ตัวเตี้ยกว่า
<laughs> เกิดเตียงนั่งแล้วเหรอเนี่ย
นั่งแล้ว
มันทางแล้วก็ยืน <laughs> พี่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 
นะ อ้าวไปกดชิปแท็บเฉยมันขึ้นหน้าตานี้ พี่ก็ปกตูด
พี่ลองก้มดิพี่ก้มดิพี่ก้มดิ พี่ก้มดิ
ก้มแล้วก็ปักเนี่ย
ก้มแล้วหันมาทางโบส หันขึ้นดิ <laughs> ไป
เออโดนแย่งส่วนอีกแล้ว
อืม คือใจคอไม่คิดจะพูดกันเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ ห่วย
โอ้แล้วพี่ชื่ออะไร
ถามมันดิ
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities, Orange.
ทางทศ ทางทศที่สดอะไรเนี่ย อะไรวะ
Write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior.
อะไรล่ะเนี่ย มาเล่นกัน
On second thought, we don't have the time.
อ้าว
Just look at how much better you are than blue.
ง ง งง
Blue,
เอา
อะไร
you are very good at being an example.
เอางงอัน นี้
อ้าวแล้วบันไดมาเฉย แอะ
เอาแล้วไปกันไม่รอเลย เฮ้ย พี่ กด กดไว้ กด
กดนี่ก่อนนี่ไงโบ๊ท
ฮะ
มันมีอันนี้อยู่
งั้นเดี๋ยวโบไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องไป
มันต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยว
อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวนะถ้ามาเหยียบตรงนี้อ๋อนู่นไง
อ๋อ นั่นไงเออ
โอเคเดี๋ยวพี่ยิงให้
มาเหยียบให้โบก่อน เอ้ย มายิงให้โบก่อน เออ แล้วอ้อม ยิงให้มันตรงๆดิ <laughs> โอ้ย
<laughs> ยิงไป
เร็วๆเหอะเอ้ย ยิงแด้ ฮะ
ยิงไม่ได้
หมอ
เกือบจะเดินเข้าไปนะเกือบเกือบ
แม่
หนึ่งสอง
สองสามอุ้ยอุ้ยอู้โอ้
นะสบาย
ขอให้กดตรงนี้
แล้วลูกบอลก็ตกมา
โอเค แล้วก็ขึ้นไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวลูกบอลหาย
เดี๋ยว
มันต้องส่งของปะ
เออ
โบ๊ทลงมาดิ
โอ้ยอุ้ย
อย่าเข้าลงมาลงคำว่าลงโบ๊ท
<laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โบ๊ทครับเป็นอะไร มาเหยียบแล้ว
เออพี่ต้องโบทต้องอยู่ข้างล่างพี่ต้องอยู่ข้างบนแล้วก็ผัดกันอมผัดเอ้ยทุยต้องแล้วก็ส่งของถูกไหมอุ้ย
แม่งอ
เออ
แล้วเหยียบแล้ว แล้วโบ๊ทก็มายืนรอตรงนี้
โอเคแล้วพี่ก็ไปข้างบน
รอตรงนี้ก็ได้ เออรอไป แล้วส่งมา โอเคครับ thank you
โอเค thank you
โบ๊ทขึ้นมาเลย
เอาขึ้นไม่ได้ว่ะโอ้เกม
เนี่ยเป็นไงโคตรโฉบ
เยี่ยมเอาเอาเอาค้างค้าง
At this, but I can appreciate the desire to stop and
ยากกว่านี้มี อีกไหม
ใช
start testing.
่
That other scent you smell? That's the stench of my utter disappointment in you.
สนุกไหม เออ
หาแมงสาบกินอยู่ เป็นหุ่นยนต์หาอะไรให้กินได้ด้วย
อืมนี่แอตลาส พี ซี แอตลาสโบชิพีบอดี้ <laughs> ขยับแค่มือแขนไม่ขยับเลย
ให้ขยับที่มือโคตรน่ารัก
ของพี่ขยับแขนของโบขยับเหมือนโบเป็น ตัวผู้หญิง
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the
ไหม
แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่
calibration test? Well now, there are five thousand other two-subject teams in direct competition with you.
<laughs> น่ารักมาก
เยี่ย
But don't worry, you
พอแล้ว
ฮะ
จะขำอะไรนักหนาวะเฮ้ยอะไร อ๋อรู้แล้วพี่ เราต้องเอ่อ
นี่ไงนี่ไงล่ะ
นี่ไง แล้วพี่ก็ไปส่งโบ๊ทซะ เอา เพื่อ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้โบ๊ทก็ดูดื้ออยู่
มาหนึ่งสองสาม
ฮู
แล้วกด
เร็วเร็วเร็วอุ้ยอ่ะเฮ้อ
กด กดดิกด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 
อยู่ไหนวะโอ้ยเกือบมองไม่เห็น
อ่า กดอีกอันหนึ่ง
เออ
โอ้
เออ โอ้โหสองอันเลยบอก
Begin juggling test
ให้มาเล่นบอลเล่
in three,
two one สามสองหนึ่ง
เลย หมดแล้ว
อะไรล่ะนี่ เอ้า
บอสเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออว่ะไม่ได้อีกแม่งโดนไม่ได้
เออนี่ไงมันโดนไม่ได้เนี่ยสังเกตแสงอะ สังเกตเวลามันอยู่ใกล้ๆแล้วมันจะมีแสงเออ
เออ อ้าวแล้วตกลงมาให้ด้วย
เอา
ไปไปไปเอาไปลูกหนึ่ง
เอา <laughs>
โอ้ขี้งก
ขี้งกมากแล้วมันจะเอาอะไรมาให้หลายๆลูกวะ
ไม่รู้
นั่นดิ ห่วย
แอตลาส
อ๋ออ๋ออ๋อพี่พี่หมาเห่าหมาเห่า
มามาหามา
ชิคเก้น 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 ห่วยชิคเก้นมาจากไหน
ชิคาดู
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test?
อุ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
I was confident you could fail.
เฮ้ยอ๋อไอ้นี่
Do you know where I was?
เดี๋ยว
I was outside watching some
อะไรอ่ะ
เอ
deer frolic.
อบนะผมบอกแล้วว่าเป็นมือเก่า
Do you even care about the outside
โอ้ดูนี่นะ
<laughs> เออตอนที่พี่อะไปไปกระโดดอะไรเนี่ยผมเห็นแบบเนี้ย
มันต้องไปตรงนั้นที่ไม่เห็น
ไม่มีประตูอ่ะ เอาเอาชน
Yes,
หือ
something you need.
ต้องการอะไรงั้นเหรอ อะไรแล้วนี่ เฮ้ยพี่ รู้แล้ว เอ๊ะ
นี่ไง
ไม่ใช่ว่าอ๋อนี่ไง เข้าไปก่อนนะ อุ้ยอุ้ยติด อ้าว
พี่ต้องยิงตรงนี้ ก็ยิง
แล้วพี่ก็ แล้วพี่ก็ยิงตรงนี้
ไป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 นี่บดพี่จะไปยิง
เออว่ะถูกอะ
บดก็ไอ้นั่นแหละ
ต่อย เออ
บดก็ยิงตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงวะ
นี่
อ๋อแล้วโบ๊ทกลับมาอ่า พี่ พี่กลับไป เออโบ๊ทยิงให้ เฮ้ย
โบทยิง พี่ก็ติด
<laughs> เอาพี่ก็กดอีกอันหนึ่งดิ พี่ก็ยิงดิ พี่ยิงตรงนี้อีกอันหนึ่งดิ
พี่ยิงพี่เดินผ่านอันนี้มันก็ออกมันก็หาย
เฮ้ย จะบอกยังไงดีอะเนี่ย งั้นพี่มาก่อนมา พี่ขึ้นไป พี่ไปก่อนไป เออ แล้วเดี๋ยวโบ๊ทยิงให้ครับหนึ่ง
ยิงยังอ่ะ
อ้าวยิงแล้ว
โอ้
<laughs>
อ้าวไปบอกยิงแล้ว
เอาไปยืนตรงประตู
อ๋อ
ไป เร็วๆ โอเค แล้วแล้วพี่ เดี๋ยวพี่อยู่งั้นก่อนนะ อยู่อย่าเพิ่ง อ่าโบ๊ทจะ มันไม่ได้ว่ะ
ยิง
พี่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโบทโบทกลับไป
ยิง
แล้วโบทไปเด้งมาใหม่
เออว่ะ <laughs> งงงาน
แล้วพี่ไปไง
พี่ก็เข้าไปรูนั้นไง
เออว่ะ อ้าว โฉด
อุ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
โบท โอ้
โอ้ยดูจะคือจึงไหวจึงอ่ะ โคตรทารุณ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ยพอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าง
เนี่ย
โน่นบด นี่ นี่บดต้องยิงตรงนี้ก่อน มาเอาลูกอันนั้นอะลูกอันนั้นอะ
ต่ำ โบต้องยิงตรงเอ่ม
ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยว
แล้วกลับไปทาง ทางนั้นเหรอโอเค ฮูจุบนั่น
แล้วลงมาแล้วเอามาทำอะไร
โอ้ย เอาไปเหยียบเอาไปนั่นไงเดี๋ยว แล้วโบก็จะอ่าไปทางนี้ ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าตรงนั้นมันก็หายดิ ไอ้ลูกนั้นอะ
งั้นงั้นเออ
ไม่ได้ละ
จบ ห่วย
ไม่ บดบดแม่งเข้าไปแล้วนี่หว่า
ยังไงได้แล้ว นี่แล้วก็
อ้าว
เอ้า พี่ทำอะไรลงไป รอรับรอเอ้า แล้วจะลงมาทำเผือกอะไรล่ะเนี่ย
แล้วอันนั้นอ่ะ
อะไร เอาไม่ขึ้นไม่ได้เอา
ไปเลยอ้าวจะบอกว่ายิงให้แล้ว
เงียว
แล้วบทก็ไปเอาอันนั้นมานะครับ
โอเคเยี่ยมครับ เดี๋ยวโบต้อง
นี่ไปตรงนี้นะครับ แล้วพี่ก็จะยิงตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
ครั
แล้วโบทก็ยิง
บโอ้ยโอ้ยจะ อุ้ยพี่
เออนี่แหละนะ
อ่ะ
มันมีอะไรไหมเออยิง
อืม
แล้วยิงข้างล่างนี่ยิงข้างล่าง
เออว่ะเฮ้ยนี้ดีกว่าง่ายดี <laughs> เอา
อ๋อได้ผ้าใหม่เฉย
เก็บ พวกที่เต้นน้อยน้อยอะไรน้อยรอบวะ
พวกที่เต้นอยู่รอบๆเหมือนพวกปัญญา
อ๋อ อืม ตอน
ค่ะ
เธอยังเธอยังอะไรวะ
เธอยังมีเพลงปะ
ไม่รู้